มากที่สุดนะ มีคำถามถามว่าเซลล์ประสาทไปเจอในตรงไหนมากที่สุดในต้นสมอง หลังจากนั้นพอเราประมวลผลเราก็จะส่งให้อะไรคะ
ปมประสาทมันอยู่ในสัตว์จำพวกอะไร
ทุกอย่างแล้วก็มีปมประสาท
อ่าข้างหลังข้างหลังทำเร็วๆเดี๋ยวได้กลับพร้อมกันเซลล์ประสาทสั่งการก็จะไปสั่งให้หน่วยอะไร
หน่วยปฏิบัติการ
อ่าหน่วยปฏิบัติงานก็คือพวกตาพวกหูจมูกผิวหนังอวัยวะภายในได้หมดเช่นสมมุตินักเรียนไปกินเชื้อทำให้ท้องร่วง ก็ไปสั่งการให้กระเพาะบีบตัวก็อยู่ที่เหตุการณ์แล้วพอเรา บายบายเราหัวเราะเรากลัวเราหนีก็จะเป็นการอะไรคะ
ตอบสนอง
การตอบสนองแต่ถ้ามันเฉพาะแต่ละสปีชีส์ก็กลายเป็นพฤติกรรมอ่านี่กลไกแต่จะต้องมีตัวนี้อยู่ในการประมวลผลแต่สัตว์บางชนิดเราเป็นสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำ
พฤติกรรม
เราก็ไม่มีสมองดีแบบนั้นแต่เราจะมีโครงสร้างเกิดมาทดแทน และในพารามีเซียมมีอะไรคะ O O D
ออน
ภาษาไทยเส้นใย
ยายประสาท
อ่าข้างหลังสุดเรียน
ไอ้นี้หาย
อันนี้ในอะไรเนื้อเพลอย่างนี้
ของใคร
ต้องไงล่ะคุณ
สัตว์ สัตว์ชั้นต่ำนี้ชื่อว่า
บอกแล้วเก็บ
ซื้อใหม่
ข้างหลังสุดเลยบ้างเลย อ่าไฮดรามองกระดานเร็วจะได้ตอบได้เร็วๆ
จะซื้อชุดเดเว หกร้อยห้าสิบ
ต้องซื้อด้วยเหรอ
ไฮดราจะมีร่างแหประสาทหรือเรียกว่า
นั่นเลย ไม่ได้ผู้ช่วยต้องซื้อด้วย
นอกจากไฮดราอะไรมีมีด้วยแมงกะพรุนแต่ถ้า
เป็นเดเวเออก็ผู้ช่วยนั่นแหละ
radial nerve เส้นประสาทรัศมีมีอยู่ในอะไร
แต่เขาบอกต้องใส่ชุดนี้ ไอชุดกาบิกับมะใส่อันนั้นมันชุดชนาวี
ถ้าเส้นประสาทกลมๆเรียกว่า ring ring แปลว่าอะไร ถ้าเส้นประสาทวงแหวนอ่าพวกพลานาเรียไส้เดือนแมลงหมึกกุ้งปูกั้งตั๊กแตนจะเป็นประสาทแบบไหน
ปมประสาท
ในพลานาเรีย brain ของเขาจะเป็น brain แบบ ส่วนที่เป็นกรอบจะเป็น nerve อะไร ส่วนที่พาดจะเป็นแพน ถ้ามีทางนี้แล้วก็มีพาดทำให้ลักษณะเหมือนอะไร คล้ายๆก็คือเหมือนกับอะไร บันได อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ตบมือให้กับตัวเอง